สวัสดีครับ สวัสดีครับ อุ๊ย สวัสดีช่องแม่หน่อยกิติมาสตอรี่ด้วยนะครับ วันนี้มาฮอดจอดถึงครับ คอนวัน คอนว่าน คอนว่าน คอนวัน อำเภอลาดยาว ลาดยาวเจ้า คอนหวานลาดยาวเจ้า วันนี้มาลอยกระทงอยู่ที่วัดศาลเจ้าไก่ต่อนะครับ เดี๋ยวสำรวจโลกก่อนนะครับแป๊บนึง เดี๋ยวจะพาไปดูเอ่อ สุขาภิบาลวันนี้นะครับ กำลังตั้งมิกพี่น้องเวที กำลังขึ้นนั่งร้านนะครับ โอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยครับ ลานวันนี้เดินมานี่ you know เดิน เดินมานี่กับพี่น้องป๊าด นี่ ต้องสั่งมาเทื่อแรกครับพี่น้อง อันนี้เป็นโบสถ์ลอยน้ำมีมี มีน้ำล้อมรอบ นะครับ น่าจะลอยกระทงอยู่นี่แหละพี่น้องคิดว่า ลอยอยู่อ้อมโบสถ์นี่แหละครับ นะครับ อลังการมาก
ครับแจ้งคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านที่นำบัตรไปให้เพื่อนๆแล้ว นะครับ มีชื่ออะไรบ้างนะครับ เวลาเจ้าของมาตรงนี้รู้สึกว่าไม่มีนะครับ ก็เลยงงๆกันไปหมด เพราะฉะนั้นท่านรับไปให้เพื่อน คณะกรรมการท่านใดท่านหนึ่งโปรดแจ้งมาด้วยครับ
ป๊าดดักไข่ปลาพาโชค <coughs> สวยแฮงครับ ศาลา แต่เย็นดีให้พี่น้อง เคยมาครั้งแรกนะครับ ว้า ไม่ว่าจะเป็นจักรยานพี่น้องหม้อหุงข้าวพัดลมทีวีตู้เย็นป๊าดมีเบิดพี่น้อง อลังการมากเลยนะครับ โอ้โห ห้องน้ำวันนี้ สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอดนะครับ ห้องน้ำวันนี้ เยอะเลยนะครับ พาสำรวจครับพี่น้อง ห้องน้ำเป็นยังไงเนี่ยเนาะ อ่ะดีนะครับ มีอ่าง มีโถนะครับพี่น้อง อาบน้ำได้ สบายครับวันนี้สบายสบายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดีเบิร์ดห้องพี่น้องมาพี่น้องมาล่ำห้องสบายใจได้ครับ นี่ผมจะคอนว่าอยากออกได้ไหมโอ้ยแล้วก็กระโจกก็ได้ได้ดิพี่น้องอยู่โดนได้นี่นี่นะครับ พามาดูห้องน้ำนะครับพามาดูห้องน้ำพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งอ่างละนะครับ โอ้สุดยอดครับมื้อนี้นะครับ อย่าลืมนะครับเข้าไปรอในกลุ่มปิดได้เลยนะครับ มาเอื้อนครับไอเพชรสหรัฐครับหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับต่อวันรายวันนะครับ ดีครับดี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 ด้านหลังก็มีด้านหลังอยู่ด้วยพี่น้องแล้วด้านหลังจะเป็นโถฉี่นะครับ ด้านหลัง โอ้ยดีพี่น้องดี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 เพียห้องด้านหลังก็มีครับสำหรับอาบน้ำด้านหลังนะครับ โอ้อ่างละอาบน้ำพี่น้องนี่นะครับด้านหลังจะเป็นห้องอาบน้ำนะครับด้านหลัง นี่จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงที่ด้านนี้นะครับ ห้องน้ำผู้หญิงอยู่ทางนี้ครับพี่น้อง ใกล้ๆกันนะครับ สะดวกสบายนะครับ วันนี้นะครับที่วัดศาลเจ้าไก่ต่อนะครับอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับพี่น้อง มาลอยกระทงนำกันเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้เด้อครับเด้อ นะครับลอยทุกข์ลอยโศกเนาะครับเนาะผู้ใด ปีนี้บ่ดีขอให้ ลอยกระทงแล้วขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อย่ามีทุกข์ครับขอให้พ้นโศก บ่มีโรคบ่มีภัยนะครับการไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐการไม่มีหนี้ก็เป็นลาภอันประเสริฐนะครับพี่น้องครับขอให้สุขสุขคนร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเบื้องคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไสก็ให้ตลอดปลอดภัย นะครับสมดังปรารถนาทุกประการทุกท่านเด้อครับเด้อสาธุสาธุสาธุนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับชอบแล้วกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณจากใจน้องช้างจักรพันธ์ฝากช่องนำเด้อพี่น้องเด้อดันดันดันซอยกันครับพี่น้องครับช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official นะครับช่องนี้ก็เปิดมาได้วังปีกว่าแล้วล่ะครับพี่น้องครับใกล้สิฮอดแสนซับแล้วก็ คันบ่มีพี่น้องก็บ่มีมื้อนี้ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกซับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับน้องช้างลาไปก่อนสวัสดีครับ